ผ้าไม่ยับยังไงก็ไม่ยับผ้าผืนใหญ่ๆผ้ามีห่วงหูห่วงหรือว่าเย็บมุมพับยังไงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้หน้าสวยๆอย่างนี้มาทำดูกันค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะใครที่เก็บผ้าปูที่นอน พับเป็นสี่เหลี่ยมไม่เป็นนะคะพี่น้องวันนี้นะคะพี่น้องคะเทคนิคและวิธีการเก็บผ้าปูที่นอนใหญ่ยังไงให้ เนียบ ไม่ยับนะคะพี่น้องคะยิ่งผ้าปูที่นอน เย็บมุมอย่างนี้นะคะใครที่พับไม่เป็นนะคะพับเป็นสี่เหลี่ยมไม่เป็นลองดูกันค่ะพี่น้องคะเทคนิคและวิธีการเก็บผ้าปูที่นอนยังไงไม่ให้ยับมาดูกันเลยค่ะพี่น้องคะทำตามไปด้วยก็ได้นะคะพี่น้องคะมาดูกันค่ะอันดับแรกนะคะพี่น้องคะ ยายนกจะพับจะเก็บชายของแต่ละฝั่งนะคะพี่น้องคะเข้าหากันก่อนนะพี่น้องคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะจะเห็นเป็นชายจะเห็นเป็นหูห่วงของ ตรงที่เขาเย็บมุมเห็นไหมคะพี่น้องคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเราก็ให้ตรงๆกันก่อนนะคะเห็นไหมคะพี่น้องคะมุมหนึ่งจะเป็นสี่เหลี่ยมมุมหนึ่งจะเป็น ตรงชายเย็บอย่างนี้นะคะใช้มือสอดค่ะพี่น้องคะเห็นไหมคะ เทคนิคง่ายๆนะคะพี่น้องคะใช้มือสอดอย่างนี้นะคะพี่น้องเนี่ยค่ะ ใช้มือสอดนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะคะพี่น้อง อีกด้านหนึ่งคือมือเราสอดอยู่อย่างนี้แล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ มันจะได้อย่างนี้พี่น้องมองออกไหมคะเนี่ยค่ะ ประกบเข้าหากันค่ะพี่น้องคะ เนี่ยเห็นไหมคะพี่น้องคะ ใครทำไม่เป็นบ้างนะคะพี่น้องง่ายๆนะคะลองทำดูแต่ว่ากว่าจะได้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะสอดเข้าอย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจะได้ตรงมือสอดเราข้างหนึ่งตรงข้างหนึ่งที่มันจะ ไม่ใช่ตรงเย็บเห็นไหมคะพี่น้องคะนี่ค่ะที่เราสอดไว้เห็นไหมคะ สอดไว้ทีนี้เราจะพับยังไงให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะคะพี่น้องคะลองทำตามกันดูนะคะเห็นไหมเราพับมุมให้ตรงกันก่อนเห็นไหมคะพี่น้องคะอันดับแรกนะคะพี่น้องคะเห็นไหม ก็ยังจับมุมเราจับมุมตรงที่เราสอดไว้เนี่ยเอามือขึ้นมาจับข้างบนนะคะพี่น้องแล้วจัด แต่งมุมให้เท่ากันก่อนนะคะพี่น้องคะคือถ้ายืนทำอย่างนี้มันก็อาจจะไม่เนียบนะคะพี่น้องแต่ว่าก็คือมันจะไม่ยับพี่น้องสังเกตว่าผ้ายายนกไม่ยับนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะพับเข้าหากันค่ะพี่น้อง จับมุมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ พับเข้าหากันแล้วเราค่อยมาเก็บมุมที่ เราไม่ได้ซ่อนเมื่อกี้นะคะพี่น้องเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ มาเก็บเข้าหากัน จับชายให้ตรงเห็นไหมคะมันจะได้มุมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วค่ะเห็นไหมคะสวยงามค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะ แล้วค่อยๆจัดจริงๆถ้าอยู่บนโต๊ะเราใช้มือลูบลงมันจะเรียบนะคะพี่น้องเราพับอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องคะเห็นไหมคะพับครึ่งเข้าหากันอีกรอบหนึ่ง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ พับครึ่งเข้าหากันอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นะคะ พี่น้อง มันจะได้หน้าสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ พับลงค่ะพี่น้อง หน้าเห็นไหมคะพี่น้อง มันก็เริ่มจะสวยแล้วเห็นไหมคะ ลูบไปด้วยทุกครั้งนะคะ พี่น้องเก็บมุมให้ดีนะทีนี้ เพราะว่าเราจะซ่อนเราเอามุมที่มันไม่สวยเห็นไหมคะ เรากลับทางออกมานะคะ พี่น้องคะกลับทางออกมาสังเกตมือนะคะ พี่น้องคะเราจะเก็บซ่อนมุมที่ไม่สวยไว้ข้างใน แต่ว่าให้สังเกตว่าผ้ามันไม่ยับนะคะ พับขึ้นค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ พับขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับลงเห็นไหมคะ มันจะได้หน้าที่พอดีมาก สวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องคะเห็นไหมคะ มันจะสวยงามแล้วมันตรงกันพี่น้องเนี่ย เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะไม่ว่าจะดูด้านไหนเห็นไหมคะ ให้สังเกตว่าผ้าเราไม่ยับค่ะพี่น้องคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะเทคนิคและวิธีการเก็บผ้าปูที่นอนยังไงไม่ให้ยับกรณีผ้าเย็บมุมด้วยนะคะ พี่น้องคะลองนำไปใช้ดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ